สวัสดีครับ หลังจากที่บ่ได้อัพคลิปลง YouTube มาเป็นเวลา ราวๆอยู่เดือนกว่าครับ เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างครับ มื้อนี้เฮาก็ <coughs> อยู่กับทีมงานแลนดินคือเก่าครับมื้อนี้ อยู่ที่บ้านหนองเงินห้อยตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ทีมงานเฮาก็มีรถดั้มแล่นนำกันอยู่3คันครับ 3คันครับ คันแรกก็หนุ่มบุญหลอดครับหนุ่มบุญหลอดครับ ผมสาครับ ราวๆสาหน่วยนี่ก็สิอยู่ราวๆ ประมาณ200กว่าเที่ยวครับน่าสิเต็มครับสาหน่วยนี้ รถไถเฮาดันก็ยันมาครับ ความแล่นไกลๆก็สิราวๆไปกลับอยู่ประมาณน่าสิบ่เกิน400เมตรครับ ไปครับครับ ใกล้สิถึงปีใหม่แล้วครับช่วงนี้เราต้องเร่งงานครับ เราสิเร่งให้มันแล้วครับสาหน่วยนี้ ถ้าแม่นบ่แล้ว คืนนี้เราก็ต้องได้จัดครับ สิเร่งให้มันแล้วครับในสาหน่วยนี้ เดี๋ยวเราสิเก็บงานบ่ทันหยุดปีใหม่ครับ ปีใหม่ก็น่าสิหยุดบ่เกิน1วันครับ เพราะว่าปีใหม่เพิ่นคือสิบ่มีงานบ่ให้มีงานรื่นเริงเพิ่นว่าคือสิน่าสิหยุดอยู่ประมาณ1วันครับคือสิบ่ได้หยุด หลายครับ คันสองเฮาก็มาแล้วครับคันสอง เป็นรถบริษัทครับเป็นรถของ รถบริษัทเองครับ ขับโดยไอ้หนุ่มทิศทำแหล่ครับคันนี้ครับ อีซูซุ210ครับ ขับโดยหนุ่มหำแหล่ครับ หนุ่มหำแหล่เฮารับหน้าที่ครับ รับหน้าที่ครับ210ครับ เพิ่งยกคาดไปเมื่อวานนี้ครับ หนุ่มหำแหล่เฮาได้อัน คาดใหม่ ตีนผีบ่ครับไปเบิดเลยยกชุดใหม่เบิดชุด เพิ่งกลับมาวิ่งดินมื้อนี้เป็นมื้อแรกครับของ210 210ไอ้ทิศทำแหล่เฮาครับ ติดอีกแล้วครับจักสิขึ้นได้บ่ได้บ่นั่น ยังแรงคือเก่าครับ เฮาก็อยู่กับทีมงาน อ้ายพลคนคือๆคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ เฮาอยู่พิกัดบ้านหนองเงินฮ้อย ตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้ก็ ทำงานครับถมสานะครับ ทกสาถมสาครับ ใส่ดินราวๆอยู่200กว่าเที่ยวครับน่าสิเต็มครับ เมื่อพ่อใหญ่เฮาก็รับหน้าที่โบกรถเสกดินได้แน่นอนครับ <laughs> ตากแดดอยู่เบิดมื้อครับพ่อใหญ่เฮา <laughs> ทีมงานเฮาก็มีแล่นนำกันอยู่3คันครับ บ่หลายบ่น้อยครับก็พอดีครับถ้ามีอีกจักคันสองคันก็คือสิดีครับมันหักบ่มีครับยังบ่ทันถึงรางวัลที่1ครับยังบ่มีเงินซื้ออยู่ คันที่3เฮาครับ เมกาครับFC 165ครับ รถบริษัทครับตัวนี้เป็น รับหน้าที่ครับโดยหนุ่มแม่นครับตัวนี้หนุ่มแม่นครับ หนุ่มแม่นเป็นมือขับครับคันนี้ หนุ่มแม่นครับหนุ่มแม่นสายจวดเป็นคนขับครับ ไอ้หนุ่มแมนครับเป็นคนขับ เรื่องความแรงของเขาก็ยังเงียบคือเก่าครับยังแรงคือเก่าครับ เรื่องใส่ดินเฮาก็มาตรฐานครับ ISO 9002ครับ ใส่ให้ลูกค้าประทับใจครับ สุดจัดครับการใส่ดินของเฮานี่ครับ น่าสิเต็มครับมื้อนี้ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณบ่ายกว่าๆครับ ผมคิดว่าน่าจะเต็มครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเราจั่งมาพ้อกันคลิปหน้าในช่วงใกล้สิเต็มครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ